ที่ก็มาถึงคำว่ากรรมให้ผลตามกิจ หรือตามหน้าที่ มีที่มาในคัมภีร์วิสุทธิมรรคเป็นกรรมศีลธรรมอย่างเดียวกันอีก เดี๋ยวนี้มาดูคราวเดียวพร้อมกันเรียกว่าหมวด หนึ่งของกรรม ที่ให้ผลตามกิจ อย่างแรกเรียกว่าชนกชนกกรรมกรรมแต่งให้เกิด อย่าง ที่สองเรียกว่าอุปัฏฐัมภกกรรมกรรมสนับสนุนการเกิดมาอย่างไรให้เป็นอย่างนั้นยิ่งขึ้น อันที่สามเรียกว่าอุปปีฬกกรรมกรรมบีบคั้น ผลกรรมที่ตกแต่งให้เกิดมาอย่างไรแล้วบีบคั้นให้มันน้อยลงไปเสีย อย่างที่สี่เรียกว่าอุปฆาตกกรรมเป็นกรรมตัดรอน ผลกรรมที่ตกแต่งให้เกิดมาอย่างไร ผลกรรมนี้ย่อมตัดรอนให้สิ้นไปไม่มีเหลือ รวมกันเป็นสี่อย่างแล้วเรียกว่ากรรมที่ให้ผลตามกิจ แต่ยังเห็นได้ชัดว่ามันเป็นสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกัน ไม่เป็นอิสระแต่เพียงอย่างเดียว เป็นกรรมทางศีลธรรมโดยแท้จะอธิบายอย่างปรมัตถธรรมก็ต้องอธิบายกันอย่างอ้อมค้อม จึงไม่จำเป็น